สวัสดีครับพี่น้องครับพ้อกับปลาปิรันย่าชาแนลอีกแล้วนะครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวปลากะสิมาเฮ็ด ลาบหมูครับลาบหมูสูตรปลาปิรันย่าชาแนลสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับเอาพี่น้อง เบิ่งครับว่ามีหยังแหน่ นะครับ อันดับแรกก็มีหมูครับ หมูบ่าวปลาล้วนไว้แล้วนะครับล้วนสุกแล้วใส่เกลือใส่ชูรสไปเรียบร้อย เครื่องปรุงก็สิมีบักพริก มีข้าวคั่ว บักนาวครับแล้วก็ผักหอม หอมบัวชีกินหอมเปรย์เฮานี่แหละครับ บ่าวปลาก็สิลาบหมูให้เบิ่งก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยเพราะว่าตอนรวน บ่าวปลานี่ได้ใส่อัน เกลือกับผงชูรสไปแล้วนะครับ เอามาพี่น้องมา สูตรบ่าวปลาครับ อันดับแรกบ่าวปลาก็ใส่พริกเลย มักเผ็ดก็ใส่หลายครับ มักเผ็ดหน่อยใส่หน่อย อันดับที่สอง ข้าวคั่วเด้อครับพี่น้องเด้อ ข้าวคั่วหอมๆ นี่ครับ ใส่ข้าวคั่วหอมๆ ข้าวคั่วแล้วบ่าวปลาก็สิบีบบักนาวครับ หอมข้าวคั่วครับพี่น้องครับหอมข้าวคั่วหอมบักนาวใส่กัน ไปวางไว้กระดาษทิชชู่ก่อนครับ บ่าวปลาสิบ่ใส่น้ำปลานะครับแล้วก็สิคน คนสู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ บ่าวปลาสิบ่ใส่ผักพร้อมนะครับเด้อผักมันสิฉ่ำอันนี้เป็นสูตรบ่าวปลาเอง บ่าวปลาสิปรุงให้มันได้รสชาติที่เราต้องการครับผม จางครับจางเขาจึงเติมเอา จางเขาก็เติมเอาแต่ว่าเปล่าปลาบ่มันบ่เผ็ดครับขอใส่อีกจักหน่อย แล้วไปตักมาสู่พี่สู่น้องซิมสู่พี่สู่น้องเบิ่ง แซ่บแล้วครับ ใส่ผักลงไปเลย ใส่ผักลงไป พี่น้องเนาะ คนครับ อ่ะเรียบร้อยครับ ถ่ายพี่น้องมือใกล้ ลาบหมูสูตร ปลาปิรันย่าชาแนลครับ กินกับ ผัก กะมียอดกระถิน ดอกคา โหระพาถั่วฝักยาวแล้วก็บักเขือ ผักทั้งหมดนี่ก็เก็บมาจากหลังบ้านบ่าวปลาเองนะครับ ได้พี่น้อง ใส่ผักเข้าไปแล้วเดี๋ยวบ่าวปลาสิชิมให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกจะคำครับหวานสิแซ่บบ่ แล้วกันบ่าวปลาว่าแซ่บพอดีแล้ว พอดีครับเอา มื้อนี้บ่าวปลาก็มาเฮ็ดลาบหมูสูตรปลาปิรันย่าชาแนลให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ มากดไลค์แชร์กดแชร์นะครับฝากกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวปลานำ เป็นช่อง YouTube น้องใหม่ก็สิคอยสร้างสรรค์ผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งไปเรื่อยๆครับเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่เดี๋ยวไปกินนำกันครับพี่น้องครับสวัสดีครับ